นี่ครับสไนเปอร์เอาอุดรครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติเพชรครับ
ตอนนี้มาเก็บเพชร
ครับ
ไฟแรกเลย ทีแรกเราอยู่ที่พีเคเนาะ
ครับ
แล้วที่เก็บเพชรนี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีเพชรเดือดครับมี เยอะอยู่ครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายเชื่อกัน
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์ไหนครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรชัยนาท
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
แข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจออ่าวันนี้มาเจอเขานะ
ซ้ายดี ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ฝีมือครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรจะแก้ไขวุ้นก็ดีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ครับผม ครับผม ที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ศิลาชัย
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนแพ้น็อกเลย
แพ้ ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์วันนี้ก็ต่อยร้อยวันนี้ต่อยร้อยปอนด์เหมือนเดิม
ต่อยสี่สี่สี่
ไปโดนอะไรเขาวันนั้น วันนั้นวันนั้นไปโดนอะไรโดนศอกเหรอเลยหล่นเลยวันนี้พอมาแจ้งเกิดไหม
ยกสอง แจ้งเกิด
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยปอนด์
เกินจุดสอง
จุดสองนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะด้วย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
โลครึ่งสองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตัวนี้หลักเท่าไหร่แล้ว
ห้าห้า
คนจังหวัด
ชัยภูมิ
เด็กชัยภูมิอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชัยภูมิเป็นกำลังใจนะครับเมื่อนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เปิดหัวคู่แรกช่องห้าเลยนะอ้าววันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
โอเค